สวัสดีครับนานาเออีสานในกรุงครับมื้อนี้มาตกปลาอยู่บ่อร้างบางบ่อกลับมาแล้วครับ หลังจากที่ออกไม้อ่างอยู่หนองคายนะครับ อยู่ประมาณ3มื้อนะครับ ตกอยู่มื้อแรก ช่วงเย็นๆนะครับ ไปฮอด6 โมงกว่าแล้วครับ มื้อที่สองอยู่เบิดมื้อเลยนะครับ มื้อที่สามก็ครึ่งมื้ออยู่ประมาณนี้มื้อที่สามแทบสิบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็ชะโดกวนก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปครับมื้อนี้มากลับมาบ่อร้าง มื้อนี้วันเสาร์นะครับ คนเงียบๆนะ บ่ค่อยมีคนนะครับเงียบแฮงมื้อนี้ คนน่าจะเข้ามื้อแลงนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นมันเป็นวันหยุด ช่วงนี้เขาน่าจะเร่งโอเพื่อจะหยุดสงกรานต์คนก็สิบางๆแหน่เขาสิกลับบ้านกันนะครับ ไปลงเบ็ดนะครับ เบ็ดตรงแต่งใหม่เบิดเลยเพราะว่า เอากลับบ้านแล้วก็ถอดออกหมดแล้วก็เหงื่อก็เบิดนะครับต้องแต่งใหม่เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ใช้เวลาโดนสำหรับเหยื่อเราสิมาผสมมื้อนี้นะครับ เป็นเราบ่ได้บ่มลำไว้ครับ จะเป็นลำบ่มลุงนะครับนี่ สูตรปลานิล เหยื่อเบิดนะครับเบิดเลย ไป อ่างมาหั่นใส่เหยื่อเบิดเลยครับเบิดเลย ลำบ่มครับเป็นลำบ่มนะมีหัวเชื้อแหน่เล็กน้อยนะ กินดีลำของลุงนึกนะครับของลุง ที่สอง อันนี้เป็นลำธรรมดา ใส่เป็น สูตรสองลุงนึกนะครับ กินจั่งสิดีนะกินจั่งสิแบบกินแห้งนะครับพวกนี้ โอ้ ใส่ให้หมดครับให้หมดเลย ตัวที่สามจะเป็น กล้วยหอมกะทินะครับลุงนึก เบิดเลยนะครับเพราะว่า มันเราบ่ได้มาโดนละ เป็นตัวที่สองยังเป็นกล้วยหอมนะครับ เบิดเลยนะครับ ตัวที่สามเป็น มะขวิดนะครับมะขวิดลุงนึกเบิดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผสมใหม่ถ้าตกมันก็จะเป็นหัวนะครับ สิหมักให้มันเป็นหัว เข้าปาก ครับเรียบร้อย ไปลุย กินตอนไหนวะเนี่ย ไม่ต้องตัด อะไร ได้เยอะ เอาละ โอ้ สุดพอดี โอ้ไหนว่าชุดหนาเลย ตัวแรกครับนะ พอดี ไม่ใช่ฝ่ามือครับกินปากล่างมันยกไม่ได้ สวิง ผมเพิ่งมา ผมไปต่างจังหวัด ลงได้ครับ ลงได้ ได้ลงได้ ปลาน่าจะไม่เข้า ฮะ
ว่าจะข้ามไปตกอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยลงตรงนี้ก็ได้มันจะมืดแล้วเขาไม่เข้าหรอก ถ้าเข้ามาก็ขยับไปตกกับผมก็ได้ลงตรงนี้ได้แกไม่เข้าหรอก ถ้าแกเข้าแกมาแล้ว ลงได้พี่ลงได้เดี๋ยวแกมาแกไม่น่ามาหรอกวันนี้ ลงเลย นะ มีน้ำตักเฮีย ปลายังก่อนน่ะโอ้ยคนนี้ได้เยอะได้เยอะ น้ำตักเฮียลงน้ำมันเอาอยู่ ไม่ได้ใส่ฝ่ามือละ มันยกมาได้ไหม ใส่นี่แหละ3-4 ตัวละ ครับ
โอ้ยเมตร 0.3 บ่
0.8
บ่แม่นดอก
ฮะ
บ่แม่น
โอ้ย 0.3 เลยนี่ 0.8 ผมใส่จะ 0.8
นี่เรียนกับผมนี่
ไหน หนึ่ง ใส่ฝ่ามือครับวันนี้ ไปอีกแล้ว แบบนี้นะครับนั่นนะ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็นิน ตกน้ำ เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยครับได้ไปสามหางใส่ แดงปลาไป3 ตัวลงไปโลนึงครับหลุดไปตัวหนึ่งนะ หลุดไปตัวหนึ่งก็เลย เดี๋ยวสิลองเบิ่งเย็นขึ้นครับว่าสิกลับเขาคือเขา นั่งเล่นข้าวครับหลังจากที่หายหน้าหายตาตกมาพักหนึ่งแล้วนะ ลองมาครับวันนี้ไม้ก็ คนอื่นไปไหนครับผมว่ามันผมอยู่เลย สูตรเด็ดสูตรเด็ดเฮียเด็ด เฮียธรรมดาครับซื้อทั้งหน้าเฮียทางหน้าทางเขามีร้านซื้อส่ำนั้น เราผสมทั้งหน้าตามที่นาเห็นครับไปรอลุ้นครับว่ามันสิมี บ่ตรงเข้ามาบ่เขาได้ละโลนึงแล้วสบายใจ ขึ้นไหมเนาะ ขึ้น อันนี้ใส่ ที่สองลงในไทย ไปลุยเอาปลากระมังนะ ได้เวลากลับแล้ว เป็นยังวะ สามหาง ตัวหนึ่ง กระมัง ตัวนี้ใส่ ฝ่ามือ สวยๆอยู่ ไปกลับบ้านดีกว่าครับนอนละบ่ไหวละ ต้องนอน